มีท่านหนึ่งบอกว่านั่งอยู่แล้วก็มีเสียงปังปังนะ ดังขึ้นมันเป็นอะไรพระคุณเจ้า ถ้าเราดูก่อนว่า น่าจะเป็นพวกมารน่ะเพราะเราท่านนั่งเนี่ยหมายถึงไอ้ที่ผู้ถามที่ถามว่านั่งอยู่แล้วมันมีเสียงอะไรดังปังไงอาการถามคำว่านั่งเนี่ยคงจะเป็นนั่งสมาธิกำลังนั่งปฏิบัติอยู่ นะ การที่เราจะก้าวจะสู่จาก ส่วนหนึ่งไปอีกส่วนหนึ่งที่มีคุณธรรมที่สูงขึ้นก็ย่อมผ่านเขาเรียกว่า ไม่ผ่านนิวรณ์ ก็ต้องผ่านมารด้วย เขาเรียกว่าอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด นะเราจะผ่านจากหยาบไปสู่ละเอียดจากสิ่งที่ดีขึ้นงามขึ้นหรือเจริญขึ้นเนี่ย ไม่ว่าทางโลกก็ตามภายนอกเนี่ยเราจะก้าวหน้าจาก หรือเรียนหนังสือก็ตามจากป.1 ไปป.2 เนี่ยมันก็ต้องผ่านอุปสรรค ในการขีดเขียนหัดฝึก นะที่จะพัฒนาที่จะทำให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองยังทำไม่ได้ไม่ถึง เนี่ยมันก็ย่อมจะมีมารขวาง นะเป็นธรรมดาแหละมีอุปสรรค อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิดว่างั้นเอง อันนี้แต่เราจะปฏิบัติเห็นกายในกายก็เดินทางสายใน จากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ย บางทีเนี่ยเราบางทียังปฏิบัติกายนอกกายในมันก็เริ่มจะกระสู่ความละเอียดมันยังซ้อนกันอยู่มันอาจจะมาในรูปของร่างทรง รูปของแฝงมาจากตัวบุคคลเนี่ยทำให้ปิดประตูดังโคมคามในระหว่างที่เรากำลังจะปฏิบัติเนี่ย ทำให้มีเสียงดังเกิดขึ้นเราจะอย่างข้าพเจ้าเนี่ยสมัยที่ว่ามาอยู่เขาโคมใหม่ๆครับ สำรวมสมาธิอยู่เป็นประจำ พอจะสำรวมให้เต็มที่จะเข้าที่เต็มที่ปรากฏก็เสียงกวาดไม้กวาดกระดังแก้แก้แก้อยู่ข้างๆอยู่เป็นประจำ บางทีเราก็พ่งบอกว่าไปกวาดที่อื่นก่อนกำลังเข้าสมาธิ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าเป็นมาร นะมันพยายามแทรกสิง จิตใจคนอื่นมาแล้วก็มาทำให้เกิดเสียงรบกวน หรือถ้าเรา มันไม่มีตัวบุคคลเนี่ยบางทีเราเข้าสู่จากหยาบไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ยนะบางทีมันก็จะไปสู่ส่วนคุณธรรมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้จิตใจของเราอาจจะรับรู้สภาพความเป็นสิ่งที่ละเอียดอันนั้น อาจจะเป็นเทวบุตรมารก็ตามหรือจะเป็นอภิสังขารมารเป็นฝ่ายอบุญญาภิสังขารก็ตาม เนี่ยมันจะมาขวางทาง นะพวกนี้ถ้าเรายึดเราถือมั่นในมีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง อีตรงนั้นเนี่ยที่มันกำลังจะมาสอบอารมณ์เนี่ย เรามีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งถ้าเราดูลมหายใจก็ดูลมหายใจให้ชัดเจนดูใจเต้นก็ชัดเจนดูให้มันผ่านไปให้ได้ ก็เรียกว่ามาร